ยกที่สามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับในช่วงพักยกที่สองที่ผ่านมา ทีมงานของสกายนี่ก็บอกว่าให้ขยันนะครับให้เดินเบียดบ้างนะครับอย่าไปคุมเยอะ ปล่อยตัวออกมานี่ก็เบียดปล้ำในมาดูว่าพยัคฆ์จังหวะลูกขวางนะครับขวางนี่สองยกแรกนั้นทำได้ดีโอ้โหแต่ยกนี้เริ่มจะเห็นชัดแล้วนะครับว่าสกายนี่เบียดเต็มตัวเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำนี่แหละครับมีหมัดนำไปก่อน ดูลูกขวางลูกลูกขวางนี่ก็ไม่ธรรมดาหัวหลุดออกไปนอกเชือกนะครับกรรมการต้องเบรกก่อน
โอ้มาใส่มาแข็งแรงเลยครับสกายครับยกนี้ครับ แข้งขวาเตะจ่อครับขยับมาเอาคืนวงในจับได้ เสียบเข่าขวายัดเข้าไปครับส่วนพยัคฆ์เองก็พยายามมีศอกครับคอยมาดักไว้ครับ เอาศอกมาศอกคืนครับมีเลือดหรือยังครับแทงเข่าขวาสกาย ดูจังหวะล็อกจังหวะรัดครับ
โอ้โหวงในนี่เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าสกายนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งกว่านะครับสองยกแรกดูว่ายังไม่เริ่มออกอาวุธเท่าไหร่ ยกนี้นี่ออกมาเบียดเดินลุยเลยนะครับชนเข้าไปวงในนั้นไอ้ได้เจ็บกว่าแหละครับอยู่ที่ว่าพยัคฆ์จะแก้อย่างไรนะครับแต่ว่ามีศอกนี่คอยบวกคอยสกัดเอาไว้ด้วยครับ
โอ้ดูข้อแขนครับล็อกแล้วเสียบครับ เสียบขึ้นเหมือนกันแล้วครับเกมของพยัคฆ์ครับพยายามมีศอกมาฟันเอาไว้ด้วยครับ แทงเข่าซ้ายสกายสกายตีขวาครับตีเข่าขวาครับหลุดไปนอกเชือกแล้วกรรมการจับแยกก่อนครับ
นี่แหละครับคู่นี้ดูว่าวงนอกนั้นใกล้เคียงจะแพ้ชนะอยู่ที่วงใน เริ่มมายกสามนี่เบียดเลยครับสกายหรือมาลายเงินนะครับ โอ้พยายามจะขวางจะแทงสู้เหมือนกันพยัคฆ์แต่ดูจังหวะการล็อกนี่ โอ้โหดูครับแทงยัดเข้าไปแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นไหวไม่ไหวนะครับโอ้พยัคฆ์เริ่มจะหันมามองพี่เลี้ยงแล้วนะครับโดนเข้าไปหนักๆครับ
ทำท่าลังเลเลยนะครับ โดนจับแบบนี้โดนเสียบแบบนี้ครับเกมของพยัคฆ์อึดอัดเลยตอนนี้ครับเอายังไงดีเอายังไงดีนี่ครับโดนอีกแล้วพยายามเอาศอกมาครับพยายามเอาศอกมาครับ แทงเข่าซ้ายไป ตีเข่าขวาสกายตีขวาตีอีกทีโอ้ยติดอยู่ในเกมตรงนั้นแล้วครับ
เริ่มจะเห็นชัดแล้วนะครับว่าวงในโอ้โหสกายนี่แข็งแรงแกร่งกว่าเยอะนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในพยัคฆ์โดนเข้าไปนี่ถึงกับหันเลียนขวางไปเหมือนกันแต่ก็ยังมีศอกคอยสลับพยายามจะขวางจะดันสู้แต่ว่าความแข็งแรงนั้นชัดเจนครับตอนนี้ ดูว่าสกายนั้นแข็งแรงแล้วก็ตีเจ็บเอาพยัคฆ์พยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้มีศอกสลับด้วยครับ
โอ้ยหมัดมาเอาดู ในครับสกายโอ้โหดูครับแม่พอล็อกแล้วแกมุดหัวเก็บหัวเลยครับ กันโดนศอกครับดูครับตีเข้าไป
เอาเดี๋ยวดูครับเรี่ยวแรงของแต่ละคนเป็นยังไงครับ
ดูว่าใครยืนระยะได้ดีกว่าก็น่าจะคว้า
เดิน
โอ้
ชัยแล้วครับทรงนี้
โห พักก่อนพักก่อน
พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกกำปั้นแล้วนะครับให้กับสกายหรือมาลัยเงินนะครับบอกให้เดินให้ขวางแทงอย่างเดียวปล่อยตัวออกมานี่เดินเบียดเดินชนเลยนะครับโอ้โหดูจังหวะการล็อก
อ่า
ต้นยกนี่ทำได้ดีนะครับเหมือนยกที่สามที่ผ่านมานั้นโอ้โหต้นยกนั้นตีได้น้ำได้เนื้อเลยครับดูพยัคฆ์ก็มีศอกนี้คอยสลับนะครับโอ้แล้วก็แทงสู้ด้วยเอาใครจะยุบจะย่นก่อนกันแล้วครับ
ตี
โอ้พอขึ้นพอขึ้นคอได้แกแกแกใส่ยับเลยครับแทงขวาไปครับ
โอ้
อ่ะพยัคฆ์ขยับบ้างครับ ในอีกแล้วครับแทงเข่าซ้าย
พยัค
อ่ะดูจังหวะไล่แขนครับแทงขวาโอ
ล็อก โอ้โห้
ยยัดลูกนี้ครับยัดแล้วมีโชว์ด้วยครับ
ว่า
โอ้พยัคฆ์นี่ประเภทช้าแล้ว
ยัด
slow but sure แล้วครับขวางแล้วก็แทงเจ็บๆทั้งนั้นเอามาดูว่าสกายพยายามจะเร่งเกมอัดฉีดนี่ไหลกำปั้นเลยนะครับให้กับสกายเบียดเข้าไปปล้ำในมาโดนลูกขวางเอาไว้พยัคฆ์นี่ขวางเอาไว้ทำให้สกายก็ยังขึ้นบนไม่ได้แล้วก็ยังตีได้ไม่ถนัดละครับ
ว่ากันต่อครับเดินบ้างครับพยัคฆ์ขยับ ขยับขยับขยับมีหมัดโอ้โหศอกขวานาวาเสียวสกายจิ้มหมัดหนึ่งสองเอ้าโดนศอกสวนมาดูครับพยายามจะเสียบสอดในได้เอาแล้วสกายสอดได้แต่ว่าพยัคฆ์ก็มีแทงแหลมแหลมขึ้นมาครับเอาดูครับนาทีครึ่งตรงนี้เอาเร่งขึ้นมาสกาย เอส เค วาย สกายท้องฟ้าลุยเข้าไป
เอาแล้วครับจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับชุดนี้โอ้โหสกายนี่พอเวลาเร่งก็เร่งออกมาน่ากลัวเลยนะครับไอ้แต่ละดอก พยัคฆ์ก็ทำท่าจะหยุดนะครับพอโดนเข้าไปเนื้อๆเอาเอาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรกัน อะไรกัน
เร่งเกมก็ต้องพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับพยัคฆ์ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน
โอ้โห เสียบ
เช็คน้ำมันในถังหน่อยครับด่วนเลยครับตอนนี้ใครเหลือมากกว่ากัน
ไอ้ อ่า
เช็คให้หน่อยครับโอ้
โอ้โหชื่นชมชื่นชม
เอาเดินลุยครับ
โอ้ยศอก
โดนศอกมาก่อนแทงเข่าขวาคืนเสียบเข้าไปพยัคฆ์ก็โต้เหมือนกันโอ้แทงซ้ายดอกนี้ครับ
เสียบ ไอ้ ยัด โอ้โห
อ้าวเลือดใครครับเลือดใครครับไหลออกมาแล้ว
โอ้โห อือหือ
เอาละครับไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับวงในต่างฝ่ายต่างเบียดปล้ำในสู้กัน สกายเริ่มได้ใจเริ่มจะเบียดเข้าหาโอ้โห
โอ้โห
มาโดนศอกแล้วครับคอยบวกอยู่ตลอดพยัคฆ์
ยังหยุดไม่ได้ครับเอาศอกก็ยังหยุดทางด้านของสกายไม่ได้ครับเดินไปจูบศอกก่อนจับในโอ้โหหัวจิตหัวใจนี่แข็งแกร่งเหลือเกินครับลุยต่อสกายเข้าไปมีศอกขึ้นไปครับเอาล็อกได้ตีได้ไหมตีสอดได้ก่อนสอดเข้าได้แล้วเสียบเข้าเสียบไม่ถึงนี่ครับจังหวะสองของพยัคฆ์ครับ
อ้าวต่างคนต่างเสียบแล้วครับเกมเน้นหนักไปที่วงในครับโอ้ยดอกสุดท้ายครับ เอาซะโยเลยครับ
ดอกนี้ให้คุณ
เข่าของพยัคฆ์
เรียกว่าจังหวะไล่แขนแทงกันนะครับ
โอ้โห
สกายนั้นเดินเบียดจะปล้ำในพยัคฆ์ชกในเกมตั้งรับแล้วไล่แขนนี่พอกดได้แทงได้นี่ก็แทงเจ็บแทงเนื้อๆทั้งนั้นออกมานี่เดินเบียดเดินชนเลยนะครับน่าจะมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายด้วยนะครับเบียดเข้าไป
อ่ะวงในครับ แยกก่อนครับแยกมาก่อนครับแป๊บหนึ่งครับใจเย็นครับ เอาหรือเปล่าครับ เอายาอัดฉีดรออยู่ครับสกายครับแทงเข่าซ้ายไปแทงซ้าย แหมชั่วโมงนี้ต้องต้องหาจุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับ ที่คิ้วซ้ายก็แตกครับเลือดกำเดาก็ไหลออกมาครับ
เอาละครับเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับสกายชุดนี้เริ่มจะล็อกตีได้เนื้อเนื้อเน้นๆเอาโอ้โหเกมอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ พยัคฆ์เองก็จะไปคุมเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้ครับ
ลุยต่อครับสกายครับมีหมัดเปิดทางจับในได้เสียบเข่าขวาสอดในแล้วก็เด้งตีไปอีกทีครับพยัคฆ์พยายามโต้เอาตรงนี้หักทิ้งลงไปเอาแล้วครับว่าแบบนี้นี่ได้เชียร์ครับบังเลย
เอาละครับ การร้องนี่เฮกันสนั่นแล้วนะครับตอนนี้พยัคฆ์ดูไปชกในเกมตั้งรับแต่สกายนี่ไม่สนเบียดเข้าไป
เวลายังมีด้วย โอ้โห เสียบ
อย่าฉีดแสนกว่าบาทแล้วนะครับตีตี
ไอ เสียบโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหลงไปลงไป
เอาละครับ
โอ้โห
โอ้เบียดกันสนุกจริงๆเลยครับ
อ่าวุ่นวายหรือเปล่าครับคู่แรกช่วงสองวุ่นวายหรือเปล่าครับ
อ่ะ โอ้โหหน้านี่เละไปแล้วคุณเอก
เอา เอาอีกครับสกายครับ เดินเข้าไป ชิดหน่อยแล้วต่อยเลยครับ โดนศอกดักมาแทงเข่าคืนแทงเข้าไปแทงเข้าไปครับ
ไอ้ ไอ้ไอ้โอ้โหโอ้โห
แทงทั้งที่ขวางหน้าอยู่เลยครับแทงเข่าขวาครับสกาย
เอาละครับเรียกว่าพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับสกายดูว่าพยัคฆ์จะมั่นใจออกไปชกในเกมตั้งรับคุมเกมนี่แหละครับแต่สกายไม่สนยังคงเบียดตลอดเอาโอ้โห
นาทีสุดท้ายของสกายสีแดงครับอ้าวลุยเข้าไปเสียบเข่าขวาไม่ต้องชื่นชมแล้วครับแม้ว่า โอกาสของเขาครับจะเหลือน้อยแต่ว่าดูครับยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับความพยายามเหลือล้นครับเอาแล้วครับแม่เซียนมวยมองนี่โบกมือแล้วครับว่าให้หยุดครับ ยกสุดท้ายนี่พี่ๆเซียนมวยมองว่าสกายนี่ดูดีแล้วครับบางลีเอาไงดีแบบนี้
ต้องเดินต่อเนื่องเลยครับดูตามทรงเพราะว่าพยัคฆ์นั้นมั่นใจเนี่ย ทรงมวยดูจะได้เปรียบแต่ว่าลูกขยันอยู่กับสกายนี่แหละครับเบียดไหนได้นะครับตีไม่ยั้งเหมือนกันเอาตีไป
โอ้
โอ้โหดูว่าเบียดสู้กันสนุกแล้วครับสมศักดิ์ศรีแล้วครับ
แหม่ หันมองพี่เลี้ยงครับเอาอีกหรือเปล่าครับเอาอีกหน่อยแล้วกันครับสกาย
เอาสิต้องเอาต้องเอาอาชีพเยอะอยู่เสียบเข้าไป
อ้าวอ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขออีกครับขออีกครับเอาเสียบเข้าไปครับ เสียบไว้ก่อนครับ แม่สอนไว้
สิบสาม
ขยับเข้าไปเวลายังเหลือนะครับเวลายังเหลือให้ลุ้นเอา
วินาที ไอ้
ตี
ไอ้
ตีโอ้โห เอาละครับสกาย พยายามจะเร่งอย่างเต็มที่นะครับเอาครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
อ่าฮะ เป็นภาพที่สวยงามครับเปิดหัวคู่แรกในช่วงที่สองได้สนุกดูเดือดจริงๆครับ มีทั้งความมันมีทั้งเลือดครับเดี๋ยวดูคะแนนแล้วครับ <laughs> ปั่นป่วนเหมือนกันครับ แบบนี้ออกหน้าไหนดี
เดี๋ยวก็รู้นะครับหันไปทางไหนนะครับ กรรมการท่านสุดท้าย แล้วก็หันไปชูมือให้พยัคฆ์ ศิษย์จอมยุทธครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกครับ